สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราอยู่สวี channel ค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนที่อยู่เอิร์ธเองแล้วก็อยู่กับป่านแล้วก็อยู่กับเมธค่ะ
เย้ เย้
โอเคโอเคมา ซึ่งในวันนี้พวกเราก็อยู่ใน
ดับ EMF เลย เราไม่เอาแล้ว EMF อ่ะ
Roblox Blair
สักครู่นะครับ ขออนุญาตอ่านกฎ
อ่านมันมีอะไรบ้างอะอ่าน EMF รอดจากการล่าผี
แล้วก็เกลือ
ผีเดินผ่านเกลือ
ขอ
ไม่เห็นเขา
เดี๋ยวผมเอา
temperature ได้ไหมล่ะ ขอ
EF
ไหนวะเกลือ
temperature
ผมเอา EMF กับสมุดไปนะครับ
อ๋อ อุ้ย
วิเขาอัปเดตเหรอทำไมมัน
เอา
เอ้ย มันเหมือนอัปเดตอะมันเปลี่ยนไปนิดนึง
มันอัปเดตทำไมต้องเอาสมุดไปเหมือนเราด้วยเดี๋ยวเราเปลี่ยนของแป๊บ
เราเอาเกลือไปนะ
เอางั้นเดี๋ยวผมเอาไง
เอาเราไป ไม่ทันแล้วดอกแล้วไม่
เอาเดี๋ยวผมเอาสมุดไป
ต้อง ดอกแล้ว
โอเค
เราเอาเกลือมานะ
ดอกแล้ว ถ้าเราอะไรไปดีอะ UV เหรอยังเหลืออะไรอีกอะเกลือ
เอา เอาอะไรไปก็ได้อะเอากล้องวิดีโอไปตั้งไง
เดี๋ยวก่อนนะมีคนเอากล้องไปปะคนเอากล้องไปปะ
กล้องวิดีโอยังไม่มีใครเอาไปเลย
กล้อง โอ เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเราเอาไปเองก็ได้อ๋อมีคนเอาไปแล้วไม่ต้อง
โอเค เปิดเลยนะ
คิดแล้วมันตั้งกล้องไงวะ
มาเจอเรา
ตั้งไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแลกของของเราก็ได้อะ
ช่างมันเถอะ
ไปนำเลย
ไม่เป็นไรเราจะตั้งกล้องเองเราจะมีความสามารถ เราเก่ง
เก่ง ใช่น้องปานเก่ง
เชื่อเรา
น้องยูริเก่ง
เชื่อมั่นเชื่อใจ
เฮ้ยประตูบัง
เฮ้ย ทำไมเครื่องมือมันซ้ำๆกันเหรอวะทำไมมันถืออะไรมาก็เหมือนกันเฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันซ้ำมากขนาดนั้นเลย
ห้องไหนอะแยกกันนะ
เดี๋ยวเราช่วยแต่อันนั้น
ไม่รู้เราหลงทางพอมันไม่ได้หลงหรอกเราตั้งใจเดินแยก เอ๊
ห้องนอนเคลียร์ห้องน้ำห้องนอนเคลียร์
ไม่ใช่ห้องนั่งเล่น
ห้องนอน
มีโอกาสเป็น basement
อ๋อมันต้องได้ด้วยเหรอ อุ้ย
เดี๋ยว
อะไรวะทำไมมืด
อะไรอ่ะ อูจา
อูจำดู
ดูให้
อ๋อวิตาบอด
ดูเอง มาดู
ได้
เอง
เดี๋ยวเรากดให้
เปิดเลย
เปิดยัง
กดเลยถามว่าอะไรแบบยูไหม Where are you ยิ้ม
อูจา
แหวะ
ยัง
ใครแพ็ค
ยิ้มให้หน่อยสักคน
โอเคโอเคโอเคได้
เราเอง
ดูคุณดูไปคุณดูไปคุณ
เดี๋ยวเรานะ
ดูไปสองคน
แต่มันแห่ไอ้
เหมือนเขาจะไม่ให้เราใช้อูจาบอร์ดอะ อุ้ยทำไมมัน
ให้ดิ
แกทำอย่างนี้ได้ไหม
แป๊บนะ
มืดอย่างเงี้ย
Where are อปู
เฮ้ยไปฉายเป็นอะไรอ่ะ
เออนี่ไงมันต้องใช้อย่างนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ A
กอะไรกันนะเดี๋ยวดูให้
C
Goodbye
กางเลดปะ
มันเอียงอ่ะมันมองไม่เห็นมันเอียงอ่ะมันเอียงอ่ะเดี๋ยวก่อนมันเอียง
เกงเลดปะเดี๋ยวกันเอาใหม่พิมพ์ใหม่
เดี๋ยวเราถามใหม่เราถามใหม่ก็ได้แป๊บนึง
ได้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 
เราดูให้เราชำนาญการดูอูจา
ที่เรามองเมื่อกี้มันเอียง Where are you พิมพ์ถูกปะวะถูก
F อ่ะ มัน F อ่ะ
ลงรถครับลงรถ
ลงรถนะ
หรอ
เออ
ทำนะ
ใช่ลงรถ
วางเดิน
เจเน็ตอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลงรถอยู่ไหนวะลงรถอยู่แถวๆ
เอ้ยอ่าน
ทาง
นี้ปะ
ปากกา
นี้ ทางนี้ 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 ไปไปไป
มา ขอพิสูจน์
เสียงอะไรอะเสียงน้ำเหรอ
ขออนุญาต 33
ว้าย
โอ้ my god ยังไม่ฟรีนะ
เฮ้ย 3 ระวัง
ยังไม่ฟรีนะ แต่ยังไม่รู้นะ
ดอกนี่ดอก
เทเกลือก่อนเทเกลือ
เดี๋ยว
เทเกลือ เทเกลือ
วา
เทเกลือ
งกล้องตรงไหนวางกล้อง
ตรงไหนก็ได้ค่ะ ตรงไหนก็ได้
อ้าวกล้องหายเดี๋ยวกล้องแวร์
ผีเดินผ่านเกลือแล้วจ้า ทิ้งสมุด ทิ้งสมุดยัง มีใครเอาสมุดยัง ทิ้ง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 
เราทิ้งนะ
พอเรากดสถานที่แล้วอ่ะมันกล้องมันก็หายไปเลย
วางกล้องก่อน วางกล้องก่อน
เธอ เราพูดจริงพอเรากดสถานที่ปุ๊บมันหายไปเลยเธอมันหายไปเลยแบบหายไปเลย
เธอทำอะไรกับกล้อง
อีเมล เดี๋ยวกล้องวางยังต้องวางก็ต้องวางกล้องก่อนนะ
กล้องหายปาน
เธอเราบอกแล้วหายกล้องมันอยู่
นั่ง
งั้นเดี๋ยว
ไหนไม่รู้กล้องหาย
ปาน
ทุกคนออกทุกคนออกเอาไปเอากล้องไหม
อืม ปาน
ถึงอีเวฟนะถึงอี
กล้องเดียวมันเดียวเดียววะรู้สึก
ป่านเธอเอากล้องไปทิ้งไว้ไหน
คือพอเรากดวางอ่ะ คือพอเรากดวางปุ๊บมันหายไปเลย
ฉันจะบอกว่าฉันไม่ได้
เราเอง
แล้ว
เอากล้อง
ครับ
กดวาง
มาเยอะ
เดี๋ยว
ที่
นะ
เราเอง
เรากดวางนะไม่ได้กด
ฉันลืม
drop เรากดวาง คือเรากดวางกล้องแล้วมันก็หาย
ไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไร
ไปกับอากาศ
ฉันไม่แน่ใจว่าฉันพกกล้องมาอันเดียวหรือเปล่าอ่ะดีประเด็นอะ
อันเดียวอันเดียวอันเดียวกล้องถ่ายรูปสอง กล้องวิดีโออันเดียว
แย่ แย่มาก
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปดูก่อนก็ได้ว่ามันตั้งตรงไหน
มีคุยเซวายโกคันอะ
เธอเปิดกล้องยัง เปิดแล้ว ใช่ เปิดแล้ว
เดี๋ยวเราเอา crucifix ไปเดี๋ยวเราเอา crucifix ไปกับ
อ๋อเธอตั้งอยู่ข้างนี้เลย เธอมาดู
ฮะ
เธอมาดูกล้อง เธอตั้งไว้อย่างเงี้ย
เอากล้องไปนะ
ทำไมไหนวะกล้องอ่ะกล้อง
โอ้โห
ตั้งได้สุดยอด
เดี๋ยว ไปใหม่
เดี๋ยวมันอยู่ไหนอะกล้องนี้มันอยู่ไหนอะ
ไปใหม่ ไปเดินหาเธอ
ห้องน้ำ
ไปเดินหา เธอว่าแต่มันไม่ฟรีนะ
เธอ เราไม่เห็นกล้อง
ห้องน้ำเชียงเราห้องน้ำเชียงเรา
เธอมันไม่ฟรีใช่ไหม
เธอเราไม่เห็นกล้อง
ไม่
มันศูนย์อะ
รู้ว่าฟีหรือเปล่า
มันไม่ฟรีมัน 0.5 เมื่อกี้
แบบมันไม่มีควันอะ
แต่ว่ามัน
มันไม่มีความ
ไม่5 ด้วย
มันไม่มีควัน
นี่ มาเอากล้องหน่อย
ไหนขอดูก่อน ขอดูก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ไอ้เนี่ยกล้องเดี๋ยวมึงมาอยู่นี่ได้ไงเดี๋ยวกล้อง
โอ้โห ปาน
เดี๋ยวแล้วมึงมาอยู่นี่ได้ไงกูกดวางที่ลงจอดรถก็เพิ่งมาอยู่นี่ได้ยังไง
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยว ตอนนี้เราต้องไปลงรถพวกเรากล้องกับ crucifix ไปวางก่อน
นางชัวดือนางชัวดือปาน
เธอเราไม่รู้แล้วอะ
เอามาเลย
เธอหยิบมันไปเลย
ได้
ไอ temperature นะทิ้งไปเลย เธอเรากดวางที่ห้อง อันนั้นน่ะที่ลงรถอะทำไมมันมาอยู่ตรงนี้อะ เธอมันมีความสามารถพิเศษใน
เธอ temperature เธอ
เขา
การวาร์ป
ดูด้วยนะ เพราะเราไม่แน่ใจ
ยังไม่เขียนนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ๊ยเกมเนี้ยเชื่อเถอะถ้าเกิดมันไม่เขียนตั้งแต่แรกแสดงว่ามันไม่เขียน
เธอเราขอเวลาแป๊บนึง เราขอตั้ง
วางตรงนี้พอได้ปะ พอได้ปะ
ได้นะ เดี๋ยวเราขอตั้งมุมนี้แล้วกันเผื่อจะเห็นอะไรเด็ดๆ
เขาไม่เขียน EMF ไม่ห้าเลยฟีดหรือไม่ขอดูหน่อย
กูแม่งไม่ถูกโลกกล้อง มันไม่เห็นมีควันเลยนะมันแค่0 องศา
ไม่ฟีดไม่ฟีดไม่
อ้าวเราเผลอทิ้ง temperature ไปอะ
เดี๋ยวก่อน
แปลกลับ
มันไม่ฟรีไม่ห้าไม่เขียนโอ้มึงไม่ต้องทำเหี้ย
เออ
ไปเลยเลิกคุยกันผีเราเลิกคุยกันเถอะ
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนไปเช็คก่อนกลับไปเอาของก่อนไหม
เรานึกถึงแบนชี
เราไม่เจอรอยนิ้วมืออะเราต้องรอให้มันแตกก่อนไหมอะ
ต้องรอก่อน
รอให้มันแตกก่อน
มันอาจจะไม่ใช่ไม่ฟีดแต่มันอาจจะยังไม่ฟีดเฉยๆ
ต้องรอให้มัน
ใช่
แต่ถ้าเกิดมันไม่ห้าวต้องรอมันล่าไหม
อาจจะต้องรอ
ไว้
ผีล่านี่มันน่ากลัวไหม
ไม่รู้สิบอกไม่ได้
ไม่เคยโดนล่า
เดี๋ยวเราดูเองกล้อง
เราไม่เคยโดนล่า
เอ้ยมี orb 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 นะเดี๋ยวเช็คก่อน
ว่าให้มันมีออฟเดี๋ยวก่อนนะ
มี orb มี orb
มันมี
มี orb
มี orb ใช่มี
ออฟอ่ะมีออฟ
orb
มี orb
โอเคตัดตัวหดออกกันนะ เราดู EMF อะเดี๋ยวก่อนนะ
เขียนไหมสรุปไม่เขียน หรือยังไม่เขียน
ไม่เขียน
มันมีสองอย่างคือยังไม่เขียนกับไม่เขียน
เราคิดว่าถ้าเกิดเกมนี้ถ้าสำหรับเกมนี้สำหรับเราเลยนะถ้ามันไม่เขียนตั้งแต่ตอนที่เราวางแล้วก็มันก็ไม่น่าเขียนแล้วล่ะ
EMF เสียง
โอเค
เกมนี้มันเป็นนี้อะ เอาพอเราอยู่นอกบ้านศูนย์เลยทีนี้ เฮ้ยแกต้องเป็นผีที่แบบชอบในการล่าที่มีคนแน่ๆเลยฉันเชื่ออย่างนั้นแหละ
เธอมันเชื่อไม่ได้เว้ยจริงๆ บางทีผีที่ไม่ชอบล่าคนมันยังเล่นเลย
เออมันเชื่อได้
เอางี้เดี๋ยว
มันเชื่อได้เพราะว่าบางทีผีมันไม่ล่าตอนที่คนนอน
เราไปเช็ค เดี๋ยวเราไปช่วยเช็ค fingerprint ให้
ไปช่วยกันเช็คไป เราถืออีเมลไปนะเราขอ
ต้องใช้อันนี้เนี่ย
งั้นเธอ talking radio ไปเลย เธอต้องฟังเองนะ เราช่วยอะไรไม่ได้นะ
เวลามันตอบมันจะตอบยังไงวะ
เสียงเนี้ยเธอ เสียงอย่างเงี้ย
มัน จะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะพูดตามตรง
มันจะเป็นเสียงที่แน่นอนว่าเป็นเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่อง
แม่ อยู่ เธออยู่ไหนฮัลโหล
ขอดู EMF ไม่ห้าเอ้ย freeze freeze freeze
อ้าวไม่ใช่ลืมเปิดเครื่อง
Freeze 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 freezing freezing
freeze freeze ว่ะ ออกก่อนไหมจะออกก่อนไหมหรือว่าจะไง
ยังไง
ออกจ้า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 ด้วยความที่ขาดตาขาวของฉันจะออก
ไปคุยด้านนอกก่อนไปทำ freeze นะ freeze อ่ะจะ เหลือ
freeze freeze ลบเลยมีติดงบไป
แล้ว
มี
ดีนะหยิบติดมือมา
ปลาไปขาย
มีมา
ตาแตกเลยค่ะ
มีแม่ มีผี แล้วก็มียูเรอิ
พอเราตัดเขียนผีไปอ่ะมันเหลือแค่มาเลกับผีอ่ะ
แฟนทอมใช่ปะ
จริงเหรอ มันไม่เขียนใช่ไหมเราไม่แน่ใจเราเลยไม่กล้าอะ
เราตัดเขียน ไม่เขียนนี่
ยังไม่เขียนแล้วแหละ ไม่น่าเขียน
ไม่เขียนแนะเดี๋ยวนะ
เธอมันตอบไหม
มันไม่เขียนแล้วมันไม่เขียนถ้าเกิดขนาดนั้นมันยังไม่เขียนมันก็ไม่เขียนแล้ว
ถ้างั้นก็ เขาเขียนไหมเขาไม่เขียนเนาะเขาคงไม่เขียนนั่นแหละ
เธอ EMF EMF ไม่5ใช่ไหม ถ้าไม่5น่ะ มันจะเหลือแค่แม่เว้ย
คือเนาะ
ไม่
คืองี้นะตอนเนี้ยเรา
ไม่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 
ติดอยู่ที่ว่าเรามันอาจจะแค่ยังไม่ห้าก็ได้ปะ
เป็นไปได้
ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมแค่ยังไม่ห้าหรอก
ใช่เราถึงไม่แน่ใจ
อาจจะต้องรอมันล่าก่อนด้วยจะห้า แต่ถ้าเกิดตอนมันล่าแล้วก็ยังไม่ห้าเนี่ยอันนี้ก็
fingerprint
เธอเช็ค Talking Radio
ตอนนี้ fingerprint ยังไม่มีนะ
เธอมีสองอย่างที่เช็คเรารู้เลยคือ EMF กับ Talking Radio มีสองอย่าง เช็คเรารู้เลย
มึงประเด็นคือกูถามไปประโยคเดียวแล้วกูก็รีบวิ่งออกจากบ้านเลยไง
ไม่คือเธอต้องถามหลายๆรอบ
เช็คลายนิ้วมือตอนนี้ไม่น่าจะช่วยอะไรแต่เดี๋ยวเอามือเช็คก่อนก็ได้
ตอนนี้มีแม่กับผี
ช่วยแล้วลายนิ้วมือช่วยแล้ว มาช่วยกันคุยเลย
เราฟังไม่ได้เธอ
เราจำได้กว่า
เอาลายนิ้วมือไปก่อนไหม
เราจำได้นะว่าถ้าเกิดเรากว่าเราจะรู้ว่าใครว่ามันจะคุยไหมอ่ะคือนาน กว่ามันจะคุยด้วยกับเราอ่ะนาน
เธอเราจะบอกว่าเราช่วยพิมพ์ได้แต่เราจะไม่ได้ยินแค่นั้นเลย
ก็คือคนอื่นจะได้ยินไหมเดี๋ยวเราฟังให้ก็ได้นะ
ต้องช่วยๆกันฟัง
ไอ้ มึงเอาไว้เรียกกูดิใครมือว่างปะ
อะไร
ต้นตี
อะไร
ของแตกในบ้าน ของแตกในบ้าน
อย่าลืมตัดออกนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา
เดี๋ยวเอาอันนี้ได้ปะเอาอันนี้ไปได้ไหม
ไปเลย
เอาไปแล้วไม่ใช่หรอ
อย่าไปกลัว
กางเขนเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอเราไม่เห็น
ไปแล้ววางแล้ววางแล้วอย่า
มีดวางแล้ว
ตายแล้วเรามองไม่เห็น
ไปกลัวไอ้ยังไงเนี่ยเกลือ
เราทิ้งไว้เพราะเราของเต็ม
ใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้ง ต้องใส่แบบไม่ยั้ง
เธอเรา แป๊บนะเราขอหยุดพิมพ์ก่อน Are you
วันโน
ฮัลโหล ฮัลโหล
อัลโหล
ขอส่องลายนิ้วมือนะขออนุญาต
มา
ฮัลโหล
ส่อง เอ้ยส่องไว้ทำไมวะส่องไปก็ไม่น่าช่วยนะ
อ้าวแปลไทยด้วย
ส่องไม่ช่วย เว้ย
How old are you เอ้ยอ้าวกดเผลอกดปิดเครื่องเปิด
พิมพ์ว่า where are you พิมพ์ว่า where are you
แว อาเอ้ยผิด
เฮ้ย
แว
EMF 5
ฮะ
ไม่ได้
อะไรนะ
อ๋อไม่ห้าไม่ห้าไม่ห้า
ไม่ เสียงไม่ได้แหลมขนาดนั้น
ห้ามต้องปี๊ดเลย ห้ามต้องปี๊ดเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พิมพ์ใหม่ได้ปะ
อ่าฮะเมื่อกี้เราไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนะแว
เหมือนเราจะได้ยิน
อ้าว ตายแล้วทำไมกูไม่ได้ยินวะ
กันนะนี่เดี๋ยวนะ
เสียงอะไรจ๊ะ
ไม่ได้ยินว่ะ ไม่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยิน
มีไหม
เอาไงยากนะ
เราต้องคุยแบบของเพื่อนไหม how how มันได้ how นี้ไหม how
ให้หมูก็ได้นะ
ปา
เฮ้ยเฮ้ยตอบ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 
ไปจ้า ตอบจ้า รู้แล้วจ้า รู้แล้วจ้า เธอตอบใช่ไหมจ้า ไปแล้วจ้า เธอเราพิมพ์ประโยคเดียวมันตอบเลยอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่รักกูเว้ย เฮ้ยไปไป
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบไม่
เพนแล้วจ้า ยูริเธอใจเย็น
อะไร ฮะเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้ ยูริใจเย็นก่อน
ปิดไฟ มันปิดไฟ
ไม่เป็นไรยูริใจเย็น
ปล่อยมันไป
เรารู้แล้วว่ามันคือแมวเว้ย
มาเรียว
เรารู้แล้วแต่มันปิดไฟใส่เรา
แม่ทำยังไงได้ขออ่านแป๊บ
อ่ะ อ่านเลยเนี่ย มาช่วยกันอ่าน
มันล่าเราในความมืดมันล่าเราในความมืด
มันเป็นผีที่กลัวกลัว
กลัว
กลัวแสง
แสง
แสง
ก็คือมันไม่หิวแสงมันจะ
มันกลัวแสง
คืองี้ถ้าเราจะทำ quest ผียังไงอ่ะต้อง
มันไม่
เราต้องปิดไฟ
มีคนหนึ่งอ่ะเข้าไปอ่ะ
No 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 I
โดยที่ปิดไฟให้หมดเลย
ไม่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 เราปล่อย quest นี้ไปเถอะเนาะแล้วเราปิดตู้กันเถอะ
ใจเย็นใจเย็นรอฟังเมธก่อน
เฮ้ย
เมธอยากทำไหม
อยากทำจริงเหรอ
ก็อยากทำแต่ไม่กล้าทำแค่นั้นแหละ
ประเด็นคือฉันอะยอมได้นะ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉัน จะรอดหรือเปล่า
Do you want to do this and do you want to do this
ยอมเถอะทุกคน
เรายอมเถอะแล้วเราปิดตู้
เนาะเนาะปิดเนาะ
ปิดไหม
วงยังวงยัง วงแล้วนะ
วงแล้ว วงแล้ว
ไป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 
วงแล้ว วงแล้ว
ไปวงแล้ววงแล้ววงแล้วไปไปไป
ไปเลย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  ไป เมธหนีออกรถไปแล้วครับ
เราอยู่นอกรถ
แม่ ว้าว ไม่ใช่ก็ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันนะ ได้ยินเสียงชัดขนาดนั้น ทำไมผมพิมพ์แค่สองคำเขาตอบเลยอะทำไมยูริพิมพ์เขาไม่ตอบ
เขาเลือกปฏิบัติ
ทำไมอ่ะสำเนียงเรามันไทยแท้เกินไปหน่อยเหรอ
เขาเรียกว่าเลือกปฏิบัติ Ghost Hunt EMF Thermometer เราเอา
เราใช่
EMF ไป เอา เดี๋ยวเราเอาหนังสือไป
เอาเอา
เราเอา temperature
เอา เอา
เอ้ย
เอาหนังสือกับ
อันนี้ยังไงอะเครื่องตรวจบัญชีเหรอ
ต้องฟังไงต้องฟังต้องฟังอ่ะ
เธอใครอยากเอาเครื่องตรวจบัญชีเอาเลยจ้า
มันใช้ยังไงวะ
ไม่รู้
มันใช้ยังไงวะ
ถ้าเราเอาไม้กางเขนกับอะไรไปดีกับ
เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ก่อนดีกว่า
ไม่เลยนะ
เอาสมุดไปก่อน
เดี๋ยวเราเอา
มรณะ
ตอนนี้เราเอากล้องไปด้วยนะเราจะไปตั้งให้
พอ
เราเอากล้องวิดีโอมรณะไปแล้วเชื่อใจเรา
ป้าย
ในส่วนที่จะบอกว่าคือไป
สถานที่มัน
ตรงไปเลย ตรง
ไม่สวยนะ
ผมไม่สวยอะไม่สวยไม่ชอบเลย
รอผมมา ขอร้องอย่ามาจับหนูเลยหนูไม่เจ็บ
แยก แยกกันหาผีเลย
ไม่แยกได้
พี่หนูแยกไม่ได้หนูไม่ได้จับ
ไม่แยกได้ไหมไม่แยกได้ไหม
ก็ได้เหมือนกัน
หนูแยกไม่ได้หนูไม่ได้เครื่องตัวจับผีหนูเดินตาม
เราขอดูห้องนี้ก่อนได้ไหมล่ะ ไม่ใช่ห้องเนี้ย
ห้องนี้มันแอบ
ห้องนี้มัน
scary นั่นแหละ
ห้องนี้ต่างหากที่น่ากลัวห้องนี้สี่เปิดไฟ สว่างโล่ง
มาดูห้องนี้กัน เนี่ยเนี่ยห้องเนี้ย
ไม่เห็น
เปิดไฟ
ไม่ใช่ห้องนี้ อย่าเพิ่งทิ้งกันได้โปรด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 กลับมาก่อน
ไอ้ยามันชั้นสองปะเนี่ย
ตรงนี้มันกระจกปลอม เธอเนี่ยมันกระจกปลอมเห็นป่ะลูก
ไอ้ยาไปชั้นต้องไปชั้นสองครับทุกคน
ไอ้หยา อย่าทิ้งหนู
ตอนชั้นหนึ่งหมดแล้วเหรอ
ไอ้ยาเอ้ยใช่ว่าตัวมองแล้ว
ไอ้หยาเรายังจำมุมเดิมอยู่เลยเกมสองมันนะ
ไอ้ยา
เฮ้ยได้ยินเสียงเฮ้ย
มีเสียงมีเสียง
สัมผัสได้ เฮ้ยไว้กันเขียนเลยเหรอ
มึง
อะไรกันนี่
ไปนำ
โนโนไม่ใช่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 ห้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
Please, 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 please.
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ห้องไหนวะ เงิมหัวร้อน
ห้องนี้แหละห้องสุดท้ายแล้ว Please.
ไม่ใช่
เออเออ
เขามีอยู่ห้องหนึ่ง
เออเออ
มึงอยู่ห้องไหนนะ
ใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
Please.
ไม่ใช่อย่าบอกนะมุมเดิมอะยูริ
อันนี้
มุมเดิมเปล่า
มุมเดิมหมอ
มุมไหน
มุมนี้ไง
นี่เหรอ
ห้อง
ใช่
อุ้ยใช่เลย
มุมนี้ฟีดไหมช่วยกันดู
มาอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
เดี๋ยว ทิ้งสมุดก่อนทิ้งสมุดก่อน
แหว
แป๊บนึงแป๊บนึงยูริอย่าบังยูริ
มันตั้งกล้อง มันไม่ขึ้นตั้งกล้องอ่ะ
ตั้งกล้องอยู่ยูริอย่าบังลูก
ตั้งกล้อง
เดี๋ยวดูก่อน
มันไม่ขึ้นเราว่าจะตั้งตรงไหนอ่ะเข้าใจป่ะมันไม่ขึ้นว่ามันจะตั้งตรงไหน
ดูก่อน ดูก่อนฟีดไหมดูก่อน ดูก่อน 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 ดูเสร็จวิ่งเลยนะ ดูเสร็จวิ่งนะ ใกล้แล้วใกล้จะฟีดแล้ว
คือดูอะไรกันอยู่หรอ
เฮ้ย
เล็บกูหาย
ฮะทำไมอุณหภูมิเราหาย อุณหภูมิเราหายอะอุณหภูมิเราขึ้นมานะ
วางไว้ตรงกล้องวาง ไว้ตรงกล้อง
ตรงไหน
วางอีเบไว้ตรงกล้องเดี๋ยว ดูให้เดี๋ยวทำเอง
ไหน
I see something wrong. I see something wrong.
โอเคเกมมากลับ
ทำไมมันมืด
เอาก่อนกลับ ก่อน
กลับก่อน เมื่อกี้เราจะเห็นแล้วอะว่า
ไงนะกลับก่อน แม่ง่ายจังเดี๋ยวเจอ อย่าให้เจอนะ
ทำไมอะเมื่อกี้เรากำลังจะเห็นแล้วนะว่ามันฟีดไหม เกิดอะไรขึ้น
บ้านหลังนี้สียังไงนะ
เมื่อกี้เราคิดว่ามันฟรีนะ แต่เราอะโดนขโมยเครื่องก่อน
ไม่มันต้องดูจากฟันออกปากอะฟันออกปากไหม
มองไม่ทัน
มันต้องดูว่าตัวเราฟันออกปากไหม
ยังไม่เห็นออฟ
เฮ้ย EMF ไม่ดังว่ะ
มันแค่สี่อะ
เฮ้ยเจอออฟปะ
ยังไม่เห็นออฟอ่ะ
ไม่เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
น้องกูเล่นปะเปล่า
เฮ้ยไม่จริง ลองเอาไอ้เครื่องจับบัญชีเลี้ยงเงินดิ
เราไปเล่นกันเลยไหม
ใช้ยังไง
ไปเล่นเครื่องจับแบนชีกันเลยไหม
แล้วกันนะไม่พอดีเราจะหยิบของไปเพิ่มเราจะเอา
เออมันไม่ได้เห็นออฟอะมันเห็นผีเลยมันเห็นตัวผีเลยเธอมันเห็นตัวผี
ไงไปดี เอาไงไปดี เดี๋ยวเราเอาไงเอาไงไอ้ไฟฉายนิ้วมือไป
จริงปะเนี่ย อะไรนะ
เธอฟังไม่ผิดเราเห็นผีในกล้องเธอแบบผีเป็นตัว
เธอเห็นได้ยังไงเรายังไม่เห็นเลย
ว่าเราเห็นเป็นตัวเลยเราดูจากกล้องสองกล้องที่เราตั้งเองอะ
เอาไงอ่ะ เจออะไร
เธอแคปทันไหมฉันอยากเห็น
คุณเจออะไรกัน
เน็ตแบบนี้วะเนี่ยมันพอไม่ทันเธอมันเป็นมุมล่างอะเราเห็นแค่ขามันแล้วมือมันก็แหลมๆอะ
โอเคโอเค
ใช่ปะ
โอเค โอเค thank you
มือแหงบๆจิ้งจกปะ
อุ๊ย แรง
จริง
ไหนยังไม่เจออะไรเลยออฟก็ไม่มีเอาเครื่อง
แป๊บนึงเรา
เรา
ตรวจขอเอาเครื่องตรวจบัญชีเดี๋ยวเงินได้ปะ
ต้องอะไรไปอะ
เอาดิ
แสดงว่ามันก็ไม่มีออฟแล้วสิงั้นเรามองกล้องแล้วอะมันไม่มีออฟอะ
เล่นยังไง มันเล่นยังไงอะ
เอา Talking Radio ไปคุยเหรอ
หรือว่า มันดูจากระดับเดซิเบลอะ
เป็นไปได้ เราเอาอะไรไปดีอ่ะ
เธอมันไม่มีออฟอะ พอเราพูดจริงมันไม่มีออฟตัดออฟออกเลยได้ปะ
ใช่ ไม่รู้ไม่แน่ใจเราจะเอากล้องไปอีกไหม
มันอาจจะยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปอีกรอบเดี๋ยวค่อยออกมา
แล้วเราเอาอะไรไปเดีย ไม่อยากคุยกับมันแล้วอะไม่อยากคุยงอน
เออ เดี๋ยวเราช่วยคุยเดี๋ยวเราช่วยคุย
เดี๋ยวตรงนี้ค่อนข้างสั่นออกมา
แต่เธอถือ Talking Radio ไว้นะ เดี๋ยวเราจะช่วยคุย
เธอพิมพ์เลยเราขี้เกียจพิมพ์พิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ทัน
ไม่มีเสียงอ่ะ
อาจจะต้องเข้าในบ้าน
ทำไมมันเงียบจังอะ ทำไมพอเราออกมาแล้ว
ไม่เมื่อกี้เสียงมันยังขึ้นอยู่เลยเดี๋ยวก่อน
เงียบ ไม่ใช่เมื่อกี้มันมีเสียงฝนตอนนี้ไม่มีเลยเงียบมากอะ
เข้ามาตามมาอุ๊ยเจ็บตกใจ
ตามตามอยู่
ใจมาก เฮ้ยเดี๋ยวอีกค่า
เราไม่หนีกลับบ้าน
999 เมตรนู่นมีเสียง10 เมตรเลยวะ
เธอเราไม่ไปได้ไหมเรากลัวเราไม่ไปได้ไหม
ตรวจจับเสียงได้จาก 10 ได้จากระยะ10 เมตร
คือขอโทษนะแต่กูอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมัน
มองไม่เห็นอะ ถ้าเราอยู่ไหนอะเรามองไม่เห็นอะเราติดบันไดปะ
บันได
เราติดบันไดปะอ๋อไม่ติดอุ้ยไฟมันไม่
บันไดบันไดบันได จะฟีดไหมอะไม่ฟีดยังไม่ฟีดยังไม่ฟีด
ลืมไป
เดี๋ยวเราส่องเดี๋ยวเราส่องลายนิ้วมือเองเลยก่อน
เราเปิดเครื่องแล้วนะ เราเปิดเครื่องแล้วนะ
เธอเรากลัวเดี๋ยวเราช่วยพิมพ์
เดี๋ยว เชี่ยกูติดอะไรเนี่ย
ฮัลโหล ติดกำแพง
ขออภัยใน
ระวังวิ่งนะอย่าอยู่ลึก
คำหยาบ
ไม่เป็นไร
นะอย่าอยู่ลึกนะ standby เตรียมวิ่งนะจ๊ะ
ฮัลโหล
ขอ standby รอ
เปิดวิทยุยัง
มันดูชอบติดอะไร
มันชอบติดอะไรสักอย่างอะหรือว่าติดไม้
เออว่ามันชอบติดอะไรหรือว่าเดินหรือว่าเราเดินติดผีวะ
ไม่ติดผีมั้ง
ขอส่องลายนิ้วมือก่อนนะ ปิดไฟฉายก่อนได้ไหม
ได้ แต่เราวิ่งเตรียมวิ่งแล้วนะเราเตรียมวิ่งแล้วนะรู้ไหม
โอ้โหวิ่งเลยมันตอบแล้ววิ่งเลยมันอุ้ยมัน
วิ่งเลย
โหยหวนอะมันสครีมอะอุ้ยมัน
มันตอบปะ
โหยหวน
แบนชี
มันตอบหรือมัน
ไปนะ
แบนชี
ร้อง
หรอ
มันตอบหรือมันร้อง
มันตอบหรือมันร้องฉันกำลังงง
วัดระดับเสียงอยู่นี่ไงหรือ
มันตอบหรือมันร้องเอาไม่ดี
คุณมันร้องใช่ไหม
ขออนุญาตวัดระดับเสียงก่อนนะเดี๋ยวเข้ากลับไปก่อน
คือมันแบบ
ไม่เมื่อกี้
เมื่อกี้
มัน
มันตอบหรือมัน scream
ไม่ เจอลายนิ้วมือ
มันตอบหรือมัน scream บอกที
มันได้
มันน่าจะเป็นสกรีมนะเมื่อกี้
Scream
มันเถอะ
เขา
Banshee เหรอ
ตอนเนี้ยเขา มีโอกาสที่เขาจะไม่เขียนกับไม่ออฟไป
A few minutes later.
คือเราคิดว่ามันจะ คือรีบอะ
เรากลัวแบตเราหมดอ่ะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูอันนี้ให้นะ
เข้ามาสิ
ที่มัน เหมือนมันจะขึ้นสูงว่ะตอนนี้มันสูงมันอยู่ 6เลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจ
ถอยถอยถอย
ไอ้มีใครเอาอีมีเอาอีไม่ไปเปิดหน่อยได้ไหมอุ้ยสูงสูง10เลย10เลยเฮ้ยเด้งสูงเลยสูง
ไม่ได้มีอะไรหรอกนะแต่ว่าตกใจ ค่ะ อ้าว
อ่าไปดู
มากสูงมาก
มันล่าเหรอแต่มันล่าหลังจากที่เราออกมาแล้วอะมันช้า
EMF
10
ไป
10 10เลยอะเมื่อกี้แล้วก็ลงมาเนี่ยดูดิ ดูไหมดูไหม มันขึ้นเลย
มันไม่เห็น
อ๋อ
EF อ่ะ
มัน10เลย
ไม่เห็น EF อ่ะ
ไม่ EMF อยู่ ไม่คือ EMF มันอยู่ข้างบนไง
งั้นเราไปเอาใหม่ไหมเข้าไปเลยไหมให้มันรู้เรื่องเลยให้มันแล้วรู้แล้วรู้รอดอ่ะ
EM มันอยู่ ไปด้วยกันให้หมดไปด้วยกันให้หมด
เราไปด้วยปะหรือว่าให้เราอยู่กลาง
ไปกันหมดเลยไปกันหมดเลย
ไปให้หมดเลย
ไปช่วยกันดู EF น่ะ
โอเคครับ
ถือ EMF ไปอีกเครื่องไหม
ใครเอาอีเอ้ยเดี๋ยวมีคนหยิบอีเมลไปยัง
ยังเรา
ถือ EMF ไปอีกเครื่องไหม
ใครก็ได้ถือไปเพราะเราถือ
เอาไม่มา หยิบไป
temperature
เราเอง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 
กลัวผีมันขโมย
เราหยิบเองเราหยิบเอง
EMF ไปแล้วว่ามันชอบปิด EMF เรามากเลยอะเลยไม่รู้เป็นไร
มันกิ นเป็นอาหารไม่มีอะไรหรอก
ไม่รู้เดี๋ยวกลัวมันกินจริงๆแล้วมันจะหายเอง ว่า
เข้า ไม่ต้องกลัวแล้ว
เราเครื่องของ เครื่อง
ทำไมทุกคนเดินเร็วจังเลยเราเดินช้าช้า
ส่องบัญชีอยู่เลย อุ้ยสี่วะครับ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
อุ้ยอายมีอะไรมีอะไรอายเสียงอีเม็ด
ไอ้
ไปดูไปดูไปดูไปเลยไปไม่ต้องกลัวแล้ว
อายมีบอกอาย
ไปเลย
เหมือนมันติดอะไรอะโยนนะโยนโยนมันเนี่ยเดี๋ยวเขาดูกล้องเราเฮ้ยสามสามนะ
ไม่ถึง
สี่สี่สี่มันสี่มันสี่
ไม่ฟีดยังไม่ฟีดอ่ะ
เอาสามเหรอ
ไม่ขึ้นนั่นแหละ
ถ้าเกิดมันไม่จริงๆอะระวังหลังไปนะ
วางไหมเดี๋ยวไปดูกล้องเราปลอดภัยกว่าเยอะเลย
กลัวมันไม่เห็นกล้องอะดิกล้องมันอยู่มุมล่างอะจะเห็นปะ
ไม่มันจะได้ยินเสียงถ้ามันห้า
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าผีแกไปแล้วจริงๆอะแกเอ็มเอไปแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
แต่ก็ไม่รู้
แล้วเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงดูฟีดก่อน
เราขอวางไว้ที่เราของี้เราขอวางไว้
มันสี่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 
ฟีด
เดี๋ยวเรากลับไปดูกล้อง
ฟีดวิ่ง
วิ่ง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 
วิ่ง Banshee Banshee เหรอฟีดอะ Banshee เหรอ
หนีเลยครับเฮ้ย
ล่าแล้วเหรอ
หนี
ฟีดเหรอ
ล่าแล้วเหรอถามจริง
Banshee เหรอ
ถามจริ
Banshee เหรอ
ง ถามจริง
มันฟีด Banshee เหรอ
กลัว
Banshee เหรอไม่ใช่
ตายก็อยากเชื่อสายตาว่าภาพตรงนั้นจะเป็นความจริง
ไม่
พูดตามตัวกูขนลุกเลยชีวิตจริงเลย
มันไม่เอียไม่ห้าใช่ไหมไม่ห้า
ไม่ห้ามันสี่ทุกครั้งแล้วมันก็ยังไม่ห้า
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โหวางได้ทุเรศมาก
ขอดูเอง เฮ้ยเดี๋ยวไม่
มัน
เดี๋ยวฟังเสียงเอาเสียงชัดเลยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยมึงอยากขยับกล้องกูดิมึงอยากขยับกล้องกูดิไอสีนะไอสีอยู่นั้น
เดี๋ยวมาฟังเสียงให้ เดี๋ยวมาฟังเสียงให้ มันสี่อ่ะเสียง
ไม่เธอจำได้ว่าเราดูจนวินาทีสุดท้ายมันก็ยังสี่
ก็ดูอยู่ว่ามัน
มันคงไม่ห้าแล้วแหละ
ห้าหรือเปล่าถ้ามันห้าเสียงมันจะแบบ
ไม่ห้าตอนนี้มันสาม
ถ้าไม่ห้าก็เวทอะ
วิทแล้วแหละวิทแล้วแหละ
ถ้าไม่ห้าก็เวท
มันคือวิท
เฮ้ยห้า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 
วิท ห้า แสดงว่า Banshee
เมื่อกี้มันปีดเลยปีดเลยอุ้ย
เดี๋ยวมันห้าวันเดียวเองเหรอเรามาดูอีกสองแล้ว
มันห้า ได้ยินเลยมันปีดเลยเมื่อกี้
Banshee ชัวร์
ดูดิไปดูเลยมัน
โอ๊ยใช่เหรอห้า
เมื่อกี้มันปีดเลยมันปีดเลย
มัน ใช่มัน
โอ้
โอ้โห
กูไม่อยู่ครับกูไม่อยู่กูไม่อยู่นะ ออกเถอะออกเถอะทุกคนออกเถอะขอร้อง
โอเคแสดงว่าเราเดาถูก
แกคุณจะลอกใคร
เราจะบอกว่าตอนเราเห็นมันฟีดอะรู้ไหมสิ่งที่เราคิดคือ
มันล็อกหัวใครอ่ะล็อกหัวใครอ่ะ
เราคิดว่ามันล็อกเมด
อะไรวิ่ง
เออ
เห็นปะเห็นค่าสติเมดปะมันต่ำอ่ะ
มันจะล็อกเราก็ได้ เออใช่ไหม เออ
มันต่ำสุดเลยอ่ะ
เฮ้ย เออว่ะ
เออเป็นไม่ได้เมธเลย
ตายเมดก็ส่งเราไปตายตั้งหลายรอบที่แท้เป็นเมดเองสินะ
ใช่
ไม่กูเข้าไปแล้วมันตอนแล้วมันไม่ขึ้น
ส่งพวกเราไปตั้งหลายรอบแต่เมธเองเนี่ยนะ เมธ
เข้าไปแล้วมันไม่ขึ้น เอางั้นออก
ส่งเราไปตายหลายรอบมากนะเมดนะ
ไม่กล้าแล้วอ่ะพูดตามตรงนะ
เมดทำกันได้นะ
ถึง
ทำกันได้ลงคอนะ
เราคือถึงเราจะชำนาญการจูขาแต่เราจูบัญชี
เรากดออกอะนะเราไม่ไหว Banshee จริง
เป็นไง
น่ากลัว
เมธ
แสดงว่า
มันล็อกหัวคุณแหละดูทรง
ขอแมปโรดเฮาส์เถอะ ไม่ไหวครับ
การที่คุณทำแบบนี้
ไม่ไหว
การที่คุณ
ขอโรดเฮาส์เถอะ
ไปตายหลายรอบขนาดนี้แต่ตัวคุณเอง
ส่งพวกผมไปแต่คุณนั่นแหละที่โดนล็อก งั้นก็ให้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย